การที่เราได้สวดบทมหาจักรพรรดิพร้อมกันก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคล มอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ มอบกายถวายแด่พระอนาคามี หรือว่าพระจักรพรรดินี่ พระธาตุห้าอย่างที่เราได้บูชา โดยบูชาด้วยกายกรรม ด้วยวจีกรรม ด้วยมโนกรรม กายกรรมสาม เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล เพราะว่าเรายังเป็นผู้ที่ยังแก้ไข ยังเป็นผู้ที่เดินทางเข้าไปสู่การประพฤติปฏิบัติในการรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ศีลสมาธิภาวนามันก็อยู่ในตัวเรานี่ ถ้าเราเป็นผู้ที่ถือสูง ถือธรรม ถือกรรมฐาน ถือการประพฤติพรหมจรรย์ เราก็เป็นปัญญาอย่างพรหม พรหมจรรย์ หรือว่าเนกขัมมะ ก็ทำให้เราอยู่ใกล้พระนิพพานแล้ว ถือเนกขัมมะ ราคะ โทสะ โมหะ มันก็จะเบาบางไปเรื่อยๆ ถ้าเรามีราคะ โทสะ โมหะ มันก็ดงลงต่ำตามความอยากในราคะ ในตัณหา ในอุปาทาน ในความยึดมั่นถือมั่น ในรูปเนี่ย รูปร่างกาย ทุกคนเกิดอยู่นาน มันก็ยึดมากในรูปนี่ ยึดมากในสังขารร่างกาย บางทีมันอยากให้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น อยากเป็นให้หายก็ไม่หาย อยากให้นั้น แต่ว่าคนที่มันทุกข์มาก มันหลงมาก มันก็แขวนคอตาย ทำร้ายตัวเองตาย พวกนี้ก็เป็นผู้ที่ยังหลง อวิชชาครอบงำในจิตใจ มันแย่กว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะสัตว์เดรัจฉานนั้นเขาไม่ทำร้าย ไม่ฆ่าตัวเองตาย ไม่แขวนคอตาย ไม่กินยาตาย ไม่ยิงตัวเองตาย แต่คนนี้เป็นผู้ที่เป็นปัญญาชน เป็นคนที่มีสติมีสมาธิมากกว่าสัตว์ แต่ก็ยังทำร้ายเพราะอะไร เพราะว่าความหลง หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ หลงต่างๆ ก็ลืมหมด พ่อแม่บุพการี ลืมว่าอดีตชาติเราเคยสร้างมายังไง ปัจจุบันจะไง อนาคตจะไปไง มันนึกว่าตายแล้วมันก็จะจบในชาตินี้ แต่ไม่จบนะ ชีวิตคนเรา ไม่จบ การเวียนว่ายตายเกิดไม่จบ จิตวิญญาณก็ยังไปในภพน้อยภพใหญ่ กามภพ รูปภพ อรูปภพ 31 ภพ 31 ภูมินะ เวียนว่ายตายเกิดในนี้ เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็หลงเป็นปกติ อสุรกายมีความกลัวเป็นปกติ ถ้าเป็นเปรตก็ความหิว ถ้าสัตว์นรกก็มีความทุกข์ ทุกข์ ฉะนั้นถ้าเราอยากพ้นจากทุกข์ เราก็ปรารถนาสูงไว้ก่อนนะ ปรารถนาพระนิพพานเป็นที่สุด ถ้าไม่นิพพานก็เอาพระพรหมก็ได้ เอาสวรรค์ก็ได้ มนุษย์ก็ได้ มนุษย์สมบัติ มนุษย์เราต้องมีศีลห้าเป็นพื้นฐาน ศีลห้ากรรมบถ 10 มันเป็นสิ่งที่ เราจะเกิดเป็นมนุษย์สมบัติที่พร้อมร่างกายครบสมบูรณ์ หัวหนึ่ง แขนสอง เท้าสอง กระทบห้าพอดี ศีลห้าเนี่ยมีครบ ไม่พิกงพิการ ถ้าคนถือแค่ศีลสี่มันก็มีพิกงพิการไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ถ้าเรามีหิริโอตตัปปะอีกสองข้อ แต่ธรรมเป็นเครื่องคุ้มครองโลกนี่ โลกมีความละอายโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป เป็นคุณเครื่องของเทวดา เทวดาท่านก็อยู่ชั้นสวรรค์หกชั้น ท่านจะมีหิริ ความละอายโอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อบาป บาปกรรมที่เราได้กระทำในอดีต แต่ว่าอดีตเราแก้ไขไม่ได้แล้วนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยแก้ไขสร้างบุญญาบารมีให้ถึงพร้อม มาสวดมนต์ มาแผ่เมตตา มาโมทนาบุญ มาอ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย อ่อนน้อมต่อผู้มีศีลสมาธิปัญญา อ่อนน้อมต่อผู้ประพฤติปฏิบัติ เป็นหมู่กลุ่มก้อนที่ดีๆ แล้วเขาว่าอยู่ที่ไหนอย่านุ่งนิ่งดูดาย ปั้นวัวปั้นวัวควายให้ลูกท่านเล่น เราจะอยู่ที่ไหนเราก็ทำประโยชน์ในที่นั่น ถึงเราตายไปเราก็ต้องทำประโยชน์ยิ่งๆ ขึ้นไป เหมือนพระโพธิสัตว์เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่หลง เกิดเป็นเปรตเข้าไปศึกษาเรียนรู้ เป็นอสุรกายก็ไม่กลัว เกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่ทุกข์ ทุกข์แต่เรียนรู้ว่าทุกข์เนี่ยมันต้องมีความอดทน มีความอดกลั้น มีตบะธรรมเครื่องเผากิเลส เครื่องเผากิเลสเพื่อจะได้มาสั่งสอนพุทธบริษัทได้รู้ว่านรกมีจริง สวรรค์มีจริง พรหมมีจริง เปรตอสุรกายมีจริง ถ้ารู้เรามีจริงอย่างนี้เราก็จะทำเป้าหมาย หรือว่าแนวทางที่เราจะประพฤติปฏิบัติไปสู่ภพหน้าชาติหน้าที่ดีขึ้นยิ่งขึ้นไป เราปรารถนาสูงพุทธภูมิมันก็ยังดีนะ มีพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นหน่อของพุทธะ พุทธะคือว่าหน่อพุทธะต้องดับพระบารมีต้องสี่อสงไขยขึ้นไป ถ้าปรารถนาพระปัจเจกต้องสามขึ้นไป ถ้าเป็นสาวกภูมิก็สองขึ้นไป สองอสงไขย แต่ถ้าเราไม่ถึงเราปรารถนาแค่สาวกภูมิมันก็สร้างไปเรื่อย จนถึงเต็มถึง 10 บารมี 10 ปนด้วยอุปปารบารมี ปรมัตถบารมีด้วย ถ้าปันปนด้วยพวกนี้ก็จะทำให้เต็มที่เต็มกำลัง เราก็จะไปพร้อมไปพร้อมจากพร้อมทิ้ง เพราะการที่เราเกิดมาเพื่อจะสั่งสม สั่งสมเหมือนเทวดา ที่เวลาท่านหมดบุญจากชั้นสวรรค์เหงื่อจักแร้ออก ผิวพรรณเศร้าหมอง ที่นั่งแข็งกระด้าง ท่านก็ลงมาจุติขอให้มาเกิดในมนุษย์เนี่ย มนุษย์เป็นสิ่งที่มีทั้งรูปทั้งนาม ทั้งมีคนทั้งหลง ทั้งคนไม่หลง มีที่ที่ปฏิบัติเข้าไปสู่การสร้างบารมีได้มากกว่าชั้นอื่นๆ ชั้นมนุษย์เนี่ย แต่คนหลงก็หลงในชั้นมนุษย์เนี่ย หลงตัวลืมตาย หลงกายลืมแก่ แต่คนมันก็หลงมี ไม่หลงก็มี มีคนสวยก็มี ไม่สวยก็มี คนหล่อก็มี ไม่หล่อก็มี ธรรมดา โลกมีตั้งแต่ยุคของเราเป็นยุคของศรีวิไล มีการ ใช้โซเชียลใช้อะไรเราก็ใช้ให้เป็นนะถ้าเราใช้ให้เป็นเราก็จะ สร้างคุณงามความดีได้เราก็เรียนรู้ศึกษาตัวเองได้เรียนรู้ศึกษา เป็นกระจกส่องเงาส่งเงาให้เราว่าเราเป็นยังไง ผู้อื่นเป็นยังไงเราก็เห็นกายกรรมสามวจีกรรมสี่ มโนกรรมสามว่าทำยังไง ทำให้เราตั้งมั่นทำให้เราพัฒนาในทางศีลสมาธิปัญญาให้ความตั้งมั่นมอบกายถวายชีวิต ทุกครั้ง ก่อนที่กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์มารดาบิดาไตรสิกขาไตรแปลว่าสาม แปลว่าศีล ศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขาเราต้องเรียน ศึกษางั้นก็ไม่มีการเทศน์ไม่มีการอบรม ไม่มีธรรมวินัยอยู่ในจิตใจมาแล้วก็มาแค่นั้นเป็นพิธีมาก็ มาแป๊บเดียวก็ออกมาแป๊บเดียวก็ไม่ได้อะไร บางทีก็ไม่ได้มากแต่ไม่ได้มากก็ได้น้อยก็ยังดี ต้องเพียรทำไปเรื่อยจากน้อยๆหยดน้ำก็เป็นสายน้ำเป็นแม่น้ำ ไหลสู่ไปสู่ทะเลมหาสมุทรชั้นใดก็ฉะนั้น บุญกุศลที่เราได้กระทำก็เหมือนเรามีขอนไม้ขอนหนึ่งขอนไม้ขอนหนึ่งที่มันล่องลอยไปตาม กระแสน้ำเนี่ย ถ้าไม่ถูกน้ำวนๆไว้ไม่ถูกจับไว้ไม่เน่าในภายในมันก็ ไหลไปสู่ ทะเลมหาสมุทรได้ชั้นใดก็ชั้นนั้น ไม่ถูก อมนุษย์จับไว้ไม่ติดในชั้นสวรรค์ชั้นพรหมมันก็ ไม่ได้จับไม่ได้เสียเวลา มันก็พร้อมจะไหลพร้อมจะทิ้งเป็นไม้แก่นที่มันมีแก่นแก่นที่มีปัญญากล้า ปัญญามีเปลือก มีกระพี้มีแก่นก็มีสามอย่างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่ามี ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย มันก็ขาดอะไรอันหนึ่งไปได้ไปยัดปีบัติปีเวทมันขาดอะไรหนึ่งปีไม่ได้มันต้องไปพร้อมกัน แต่ว่าเปลือกไม่มี ความสำคัญก็ไม่ใช่ กระพี้ไม่มีความสำคัญก็ไม่ใช่ แก่นก็ไม่มีความสำคัญก็ไม่ใช่ศีลสมาธิมันต้องไปพร้อมกัน พร้อมก้าวสู่ มรรคผลพระนิพพานถึงแก่นไปถึงห้วงทะเลมหาสมุทร ทะเลมีรสเดียวคือรสเค็มเหมือนพระนิพพานมีรสเดียวคือการปล่อยวางความเข้าสู่นิโรธความดับทุกข์ดับสุขดับโรคดับภัย นัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มี พุทธเจ้าท่านตรัสบอกความสงบระงับ จากบาปอกุศลธรรมทั้งหลายที่เราได้เพียรพยายามนี่เราก็ต้องปรารถนาสูงไว้ก่อน ถึงเราไม่ถึงที่สูงแล้วก็ถึงแท่พรหมก็ได้ถึงสวรรค์ก็ได้ เลือกเกิดก็ได้เลือกเกิดไม่เกิดก็ได้ ถ้าเราปรารถนาสูงมันไม่ถึงที่สูงแล้วก็ถึงที่รองลงมาลงลงมาแล้วก็มาบำเพ็ญต่อไป ไม่เกิดอบายในภูมิแน่นอนถ้าเรามีพุทธธรรมสังฆะในจิตใจมีการสวดมนต์แผ่เมตตาอนุโมทนาบุญอ่อนน้อมเป็นนิสัยเป็นปัจจัยที่เราจะต้อง เวียนสูงไม่ได้เวียนต่ำ นั่นนะ ถ้าคน ทุกคนในโลกนี้ส่วนมากจะเวียนต่ำ ในโลภในโกรธในหลงในราคะโทสะ ในหมู่คณะในสิ่งต่างๆ ดึกในโลกในต่างในความมึนเมานะ ไปทางไหนมันก็ดูอยู่ปัจจุบันนะ ถ้าเราจะรู้ว่าคนนี้คนนั้นไปไหน ถ้าอยู่ปัจจุบันถ้าเราทำดีคือว่าดี ถ้าทำไม่ดีคือไม่ดีนะ จะว่าคน จะว่าเป็นพระเป็นสงฆ์ก็ตาม พระมันก็ต้องมีคุณธรรม4อย่าง ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควร นี่พระสงฆ์อยู่ที่ในจิตในใจของ พระที่ห่มเหลือง ถ้าไม่มีก็มันเข้าพระเหลืองห่มตอเฉยๆ ห่มร่างกายเน่าเฉยๆ ญาติโยมก็เป็นได้ ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติ ตามสมควรที่เราจะถือได้ศีลห้ากาเม ศีลห้าอพรหมจริยา เราก็ถือเป็นปกติของเรา สมาทานทุกวัน ถึงเราตายไปขณะที่เราฟังธรรมหรือว่า เราหมดลมหายใจไปขณะที่นั้น มันก็ไปทางดี ไปสู่มรรคสีผลสีนิพพานหนึ่ง เข้าสู่ ความมีพุทธธรรมสังฆะติดตามทุกลมหายใจทุกการกระทำ เพราะพุทธธรรมสังฆะมันอยู่ที่จิต ถ้าเราสาจิตได้มันก็มีศีล มีธรรม มีกรรมฐาน มีศีลสมาธิปัญญา มีการประพฤติปฏิบัติเพื่อถึงความหลุดพ้นถึงความสงบระงับจากบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย มีมรรคสีผลสีนิพพานหนึ่ง มีปัญญารักษาศีล รักษาศีลแล้วก็มีสมาธิเพียรชอบสติชอบสมาธิชอบ ก็เป็นตัวสมาธิ สมาธิก็อยู่ท้าย แต่ศีลสมาธิมันก็เป็นเนื้อเดียวกับเหมือนกับพีเปลือกกับพีแก่นก็เหมือนกัน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันจะขาดอะไรมันหนึ่งไม่ได้ จะรอแต่พุทธพจน์อย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีพระธรรมด้วย มีพระสงฆ์ด้วย ถ้าไม่มีสาวกภาษิต ไม่มี พุทธภาษิต ไม่มีเทวดาภาษิต มันก็ไม่พร้อม ไม่ครบพร้อม รอแต่พุทธพจน์อย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีพร้อมทุกสาวกภาษิต พุทธภาษิตด้วย มันถึงพร้อม มีการสืบต่อกัน เราเชื่อว่าพรหมมีสวรรค์มีนรกมีแม้แต่ ศาสนาอื่นเขาว่าพรหมมีที่สูงสุดของพราหมณ์ ก็เข้าถึงความสุขสงบได้ แต่ไม่หลุดพ้นเข้าถึงเลข9ก็มาเลข1ได้ มาถึงเลข8เลข7เลข6เลข5มันก็วนไปวนมานี่มาเข้าเลข0ไม่ได้ ฉะนั้นเราเข้าสู่เลข0ก็เลขนิพพาน เข้าถึงความหลุดพ้น เข้าสู่มรรค4ผล4นิพพาน1มันเป็น นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นัตถิสันติปรังสุขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบระงับไม่มี สงบระงับจากการไม่เวียนว่ายตายเกิดในสังขาร ขันธ์ห้า ขันธ์สี่ ขันธ์เดียวนี่ไม่เวียนว่าย ไม่มีขันธ์ เข้าสู่นิพพานเขาเรียกไม่มีขันธ์ มีแต่ความรู้ตื่นเบิกบาน มีแต่ผู้ที่เห็นโทษเห็นภัย เราเป็นผู้ที่สงบงับเย็นทุกอย่าง ฉะนั้นเราพยายามเข้าถึงศีลสมาธิการปฏิบัติภาวนา เข้าถึงพุทธธรรมสังฆะในจิตใจในการประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจทุกวันทุกวัน มันก็เต็มเร็ว สร้างเร็ว ถ้าจะสร้างเร็วมันก็อยู่ที่ทุกวันเนี่ย ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไป ฉะนั้นวันนี้เราท่านทั้งหลายก็พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์ สวดบทมหาจักรวรรค สวดมนต์ต่างๆ ทำวัตรเช้าเย็น สวดบทใหญ่ บทพิสดาร บทต่างๆ อาทิตย์อนัตมหาสมัยต่างๆ โมทนากับผู้ทำดีทั้งหมดในโลกนี้ที่ทำคุณงามความดี ขอโมทนาทุกท่านทุกคน ฉะนั้นเราจงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำนี้ แผ่ให้บิดามารดาหมู่ญาติครูอุปัชฌาย์อาจารย์ หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นไกลเสียจากความทุกข์นั้น ถ้ามีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายพร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมต่อพระรัตนตรัย จงเป็นภวะเดชะ เป็นปัจจัยให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกธรรม ขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ